ไปได้พี่น้องคน พี่น้องเฮาวานโอ้มีผู้หนึ่งเนาะอุ้มเนาะโอ้ผู้ที่หนึ่งผู้พี่น้องได้อุ้มอยู่ ได้อุ้มอยู่สี่หาโตนี่ละบ่หลายครับผม อันนี้คือบรรยากาศพี่น้องเฮามาถอดแหกันครับ ทอดแหทอดแห บริเวณแก่งสะเลกรแต่ว่าแก่งสะเลกรก็เล่นบ่ได้ดอกน้ำมันยังหลายอยู่พี่น้อง บ่มีพ่อโตซอยพันมิดจีรีเลย โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่มีปลา ได้ปลาสิบกิโล ไหลมองหันเออหันละได้เท่านั้น ก็เจ้าได้หลายก็หันละ ผู้ละสิบกว่ากิโลอยู่ดอกประมาณนี้ละวะบ่เกินสิบดอกไผก็ได้ โอ้ เป็นตะเย็นเนาะ เป็นตะเย็น น้ำนี่มันห่อนเนี่ยนี่ลงวานแหถอดแหกระมวลแล้วเว้ยอากาศเย็นเนาะ น้ำมันห่อนโอ้อากาศห่อนน้ำมันก็เย็นแล้วเว้ยมวนแล้วเว้ย โอ้เป็นได้พอยังศูนย์ทอดหั่น คือยางคอดแหขึ้นมาซื่อๆบาดนี่ เอ้าผมยังวานออกไปรอบนอกอยู่ได้พี่น้องพุ่น เอาไปหลีรอบนอกอยู่ เอาไปอีกรอบนอกอยู่พุ่นพุ่น ยังอยู่ท่านนั้นยับออกไปอีกวานบาดแหลกมันอยู่ไกลฟังโพด เอายับออกไปอีกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ถือว่าบรรยากาศสวยงามยามมื้อแลงวันที่ยี่สิบเอ็ดพี่น้องยามเย็นๆยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง มีปีนี่ได้พี่น้องคู่ปีเพิ่นก็บ่ได้มายืนวานอยู่นี่ดอกเพิ่นก็จะไปหาวานตามเขาไปขี่เรือเขาไปเกาะพุ่นเนาะแต่ว่าปีนี้น้ำโขงขึ้น บ่ลดเพิ่งลดลงนี่เพิ่นก็ได้จังหวะเพิ่นมาถอนแหตึกแหจังซี่ล่ะพี่น้อง หาอยู่หากินกันเนาะ ผู้ลองมองไล่มองกะ หาอีกแบบหนึ่งผู้ถอดแหกะหาอีกแบบหนึ่งกะม่วนกันพี่น้องเอ้ย ชาวบ้านทั้งบ้านพ่อคำเพชรเป็นแนวนี้พี่น้อง น้ำบกตึกตึกอยู่ไกลฟังเนาะปามอยู่นอกพู้น สิมีอยู่ติออกไปนอกปลามันขึ้นคุยนั่นเด้ มีอยู่พี่น้องเพิ่นว่าบาดอยู่นอกพุ่นเนาะ มันตกไก่ฟังโพดด้วย โอ้ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งมาลุ้นพี่น้อง มาลุ้นเบิ่งถ้าเพิ่นตึกอยู่นอกถ้ามันถือเพิ่นก็สิอุ้มขึ้นมาให้เฮาเบิ่งได้บาดนี้ปลามีบ่มีสองบาทแหเท่านั้นเด้พี่น้อง สองบาทแหเท่านั้นเพิ่นวานอยู่ทางนอกมีอยู่มีอยู่เพิ่นว่า มีอยู่ได้อุ้มขึ้นมาโลดดอกครับ ได้อุ้มขึ้นมาได้อุ้มปลาได้พี่น้อง ฮ่าฮ่าฮ่า เบิ่งกันไกลๆพี่น้องเพิ่นต้องลงไปตึกน้ำเลิกเติบอยู่ น้ำเลิกเติบอยู่เนาะโอ้ท่านนั้นก็สองสองคน อุ้มอยู่ดิอุ้มอยู่พี่น้อง อืมอยู่นอกพุ่น พุ่นพุ่นพี่น้องโอ้ย มีปลาอยู่แต่ว่าอยู่นอกนู้ยเนาะมันสิออกแน่ละตี้มันตื่นบาดแหลกเนาะ โอ้ยนายเด้อเว้ย หมู่หลอไปอยู่นอกโคโลคือว่าน้ำในหมองนั้นมันตื่น โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปลาปลาปลา ถืออยู่พี่น้องนี่สองบาทแห่ตอนนั้นละเป็นได สองบาทแห่ ผลเบาคำตันอุ่มมาเลยผลผลผล ผลเอ้าเอ้า ทั้งมืนทั้งหลื่นและหินหนาแก่งน้ำในหินหินในน้ำ พี่น้องเอ้ย มันอยู่บันอยู่ทั้งเทิงก็มีได้พี่น้องผลทั้งเทิงเพิ่นกวานคือกันผลผลผล สองสามสามคนอยู่ผลก็ได้ คนละจุ่มคนละ อันกลุ่มกันเพิ่นบ่ลงมาทางพี่พี่น้อง พี่น้องท่านนี้เพิ่นเอาทางนี้ เอาทางนี้
ไปนอกเลยบาทนี่
อืมโอ้ยได้อุ้มคู่คนพี่น้องป้าอยู่นอกคุณครับผม ป้าอยู่นอกป้าอยู่รอบแรกบ่ถือ
ลึกๆแน่
อืม ที่เพิ่นได้อุ้มก็ถือว่าถือมันอยากตื่นบาดแรกแล้วมันอยากไปแล้วอยากเหือกแล้ว อยู่นอกอยู่นอก โอ้ย โอ้ เออน้ำมันตื่นแล้วบอกเขามา
เดี๋ยวจับฟอร์มดึกมัน
เออเออเออ มานอยู่พี่น้องได้สองบาทแฮอยู่ จักจะได้จักโต แต่ได้อุ้มอยู่
โหดเริ่มแย่แล้วครับมาเริ่มแย่แล้ว
อืม ลูกพี่ใหญ่อุ้มตุตุ่มมาเลยพุ่น อืม ได้อยู่พี่น้องเอ้ยพากันมานอยู่ สองบาทแฮ เฮ้ยตะมวนได้พี่น้องเอ้ย ถ้ากันระวังย่านลื่นย่านย่างใส่ถุงเถ่ากันน้ำเด้อย่านลื่นจับเถ่าแน่ลูกใส่ถุงเถ่าลงน้ำพี่น้องคนที่ผม ลูกพี่ใหญ่เพิ่นได้อุ้มเลยได้อุ้มเลยโอ้ยได้อุ้มเลยท่านั้นก็ได้อุ้มพุ่นเพื่อนพุ่น ถือว่าถืออยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่ามีปลาสูนแหกับมวนแล้วเว้ยโอ้แหตัวนี้ออกใหม่ๆเลย ฮะ
ใหม่ๆเลย
พี่น้องเอ้ยมองนี่
โอ้ยปลาอยู่เลิกปลาอยู่เลิกพี่น้องบอกนะ
ปลาอยู่เลิกปลาอยู่เลิก
ก็บ่ว่านนะดังบ่ว่าน
ปลาอยู่เลิกพี่น้องเอ้ย
ไปเลยจะบุกจะบานนะ
ปลาอยู่เลิกเนาะ
มันยังไง
โอ้ย เต้นดงเด้งดงเด้งเลยปลา
ก่อนมาพอดีเนาะ กำลังมา ส่วนบักตันยองส่วนตัว กัดไหว
เออบ่ลองบ่หูได้เนาะ ลองเบิ่งจะหูว่าปลาอยู่ทางนอกครับ
เกือบเกือบสมมไปเลยเนาะ
อืมปลาอยู่ทางนอก บาดนาคือเพิ่นสิเพิ่นสิจ่อไว้อีกได้บาดทางหน้าเพิ่นสิเอาทางนอกอีกได้นี่พี่น้อง
เขาเผาเรียบร้อยเลย
อืม อืมโอ้แหตัวนี้ดีเว้ยเข้าเลิกขนาด
บ่ได้เขาเผาเรียบร้อยเลยแต่แฮนี่
โอ้มันเลิกเนาะ
บ่ได้ย่างป่ามันโคตรยากให้ก็มองแต่
เออ
คือ
เออพี่น้อง
ขึ้นบุยไฟเดี๋ยวตีนหาเผา
อืม เอาครับผม
พอจะเข้าอย่าลืม
อืม อ่าเพิ่นก็สินั่งถ่ายอยู่ได้บาดนี่ เพิ่นสิออกไปตึกทางนอกเพิ่นสินั่งปิ้งปูปิ้งปลานั่งกินน้ำกินในเศร้ามงเศร้าเมื่อยแล้วบาดนี่ จังสิเอาอีกบาทหนึงพาจังสิพากันเมื่อว่าซั่น อีกจักชั่วโมงหนึงพี่น้องเพิ่นสิวานอีกบาทหนึงเนาะ อีกรอบหนึง นั่งเศร้าเมื่อยกันแล้วบาดนี่ ทีมถอดแหเฮา ทีมถอดแห อืมมันบ่หนีบาดแรงยังบ่ไปไสอยู่เว้ย อ่า เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นวานอยู่ในโพดปลามันอยู่นอก โอ้มันยังบาดนี่ ทดสอบทดสอบวู้มุ่นดีขนาดด้วย คนฝีมือขนาดได้พี่น้องขนาดวานทดลองได้นี่ มุ่นจันทร์ หามันสิบกอบ่หำแหใหม่ๆโอ้ เบิ่งตีพี่น้องเพิ่นวานแหดามบักใหญ่มุ่นปึ่งเลย เสี้ยนเพิ่นอีหลีได้ แหนักต่อนักเพิ่นวานมุ่นเลยพี่น้องเอ้ย
ดังคอยเด้อตึกบัดนี้
เอาพี่น้องเอาเพิ่นวานโซ่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นวานโซ่ แหใหม่แน่
ลองลองเบิ่งมัน
ลองเบิ่ง กระมุ่นดีขนาดแล้วเนาะหามตัวหวานเนาะอุ้ยสีมันกระมุ่นเดี๋ยวไอ้แหบักใหญ่นี่กวมเบิด โอ้สุดยอดสุดยอด นี่เสี้ยนแหเพิ่นหวานแหกระมุ่นนะพี่น้องเนาะ พอเขาเพชรหวานบ่เป็นเด้อแหนี่บ่เป็นอยู่กับบ่มุ่นคือเพิ่น เอาล่ะครับผม หลายไปได้นะครับราคามันนี่เพิ่นซื้อ
แล้วซื้อมันมันพยุวนแล้วเราซื้อจักบาทบัว แล้วมาสองเที่ยวแล้ว
แหดังนี่ ฮะ
สู้ลูกนักปวด
บ่
สู้
หลายมันได้ละดังนี่หั่น
สู้มันที่แรกกันมัน สองพันหาแล้ว เครื่องลูกเครื่องดาวมันแปดโลกว่
เออ
มันตึกมันแตก
สั่งเข้ามาบ่หรือจะได้นี่ โอ้สองสองพันกว่าบาทพี่น้อง แหดัง บ่ เปลี่ยนลูกใหม่แล้วบ่
เบอร์ศูนย์ออก
เออ
เบอร์ศูนย์ยกบ่ไหว
มันหนัก
เอาเบอร์หนึ่งใส่
เออเพิ่นเปลี่ยนลูกแฮเพิ่นซื้อประมาณตกประมาณสองพันกว่าบาทพี่น้องแฮ แฮดังนี่เนาะ
ถ้ามันมือเนี่ย
สุดยอดเลย เอาพี่น้องพอคำเพชรการ ถือโอกาสให้พี่น้องเราได้รับชมบรรยากาศวันนี้เนาะครับเนาะ อันสวยงามพี่น้องเฮาทอดแหวานแห บ่ทันหมานคันสิรอเบิ่งอีกเพิ่นก็สิค่ำเพิ่นสิถ่าเฮิงเตอได้จังสิวานอีกพี่น้องลองหนึ่งรอบหนึ่งเนาะ ครับผม